สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า สามีเขาครัวสิมาป่นเห็ดนางฟ้าใส่มะเขือเด้อพี่น้อง เห็ดนางฟ้าดอกใหญ่ๆเดี๋ยวนี้กำลังปิ้งอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็สิปิ้งหมูนำเด้อจ้าพี่น้อง ปิ้งชิ้นหมู ป่นเห็ดนางฟ้าใส่มะเขือแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ เห็ดนางฟ้าดอกใหญ่ๆ ป่นใส่มะเขือหอมๆมื้อนี้แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ค่ะปิ้งสุกไปนำเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องตัวนี้ เห็ดนางฟ้ากับมะเขือ เห็ดนางฟ้ากับมะเขือสุกเฮาจังค่อยมาปิ้งชิ้นหมูต่อเด้อจ้าพี่น้อง
ปิ้งซี้นหมูเด้อพี่น้อง เอ่อก็ปิ้งเห็ดสุกมาแล้วพี่น้อง แล้วก็ปิ้งซี้นหมูสามิงสิ
สิมา
แจ่วเลยบ่สามิง
แม่นจ้ะ ใส่มะเขือแล้วก็หัวผักบัวที่เฮาปิ้งไว้แล้วเอามาตำใส่กัน ตำให้แหลกเด้อจ้าพี่น้อง
อันเจ้าใส่จั่งใด๋เหิน
ใส่นี่บ่
ใส่มะเขือกับเห็ดเนาะ
ใส่อันมะเขือกับเห็ดนางฟ้า
แล้วก็ผักหอมพี่น้อง
แม่น หอม
ใส่มะเขือพี่น้อง
ใส่มะเขือจ้ะพี่น้อง
ป่นใส่มะเขือนำบ่สามิง
แม่นให้มันมีความหอมแหน่จักหน่อยตำให้แหลกเด้อจ้าพี่น้อง
ตำมะเขือแหลกแล้วใส่เห็ดเด้อพี่น้องป๊าด หลายคักสามิง
<laughs> ตำให้แหลกอีกเทื่อจ้าพี่น้อง
นี่ป่นเห็ดนางฟ้าเนาะสามิงเนาะ
แม่นป่นเห็ดนางฟ้า
เห็ดเฟืองก็แซ่บเดะ
แซ่บบ่
แซ่บคือกันเห็ดเฟืองก็เคยกินบ่
ก็เคยอยู่อีแม่เคยป่นให้กินอยู่
มื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะสิซื้อเห็ดโพง เห็ดเฟืองมาป่นสู่กินเด้อพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วเด้อพี่น้อง ปิ้งหมูก็ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ใส่แป้งนัวบ่ใส่หลายพี่สามีใส่หน่อยหนึ่งใส่ปลาแดกเอาปลาแดกแซ่บอะ
น้ำปลากับปลาแดกเนาะ
อืมใส่น้ำปลากับปลาแดก ปลาแดกปลาร้าพี่น้อง
แดกปลาร้า แซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้
ของกินบ้านเฮาพี่น้องอาหารบ้านเฮา ใส่ผักหอมป้อมใส่หมดเลยใส่แมงหอม
แม่นอ่าใส่หลายๆจังได้หอมหลาย ป่นเห็ดบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง
ป่นเห็ดเผือกอ่าป่นเห็ดนางฟ้าได้อพี่น้องเด้อ
เห็ดนางฟ้าใส่มะเขือ
ขอโทษขออภัยพี่น้อง ป่นเห็ดนางฟ้าใส่มะเขือพี่น้องอาหารบ้านเฮาพี่น้องอาหารอีสานเนาะสามีเนาะ
แม่นอาหารอีสาน
แล้วจะได้พี่น้อง ป่นเห็ดเฟืองพี่น้อง ป่นเห็ดนางฟ้าพี่น้อง ป่นเห็ดนางฟ้ากับปิ้งหมูพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
เห็ดเฟืองคือเห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
มื้อนี้กะ เซามิงเห็ด ป่นเห็ดนางฟ้าแล้วก็ปิ้งซีนหมูมาสู่แม่น้อยกิน
ป่นเห็ดนางฟ้า
สบายดีพี่น้องเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง
นะจ๊ะเด้อ พอหวังก็อิ่มแล้ว เบิ่งซิมฝีมือหลานไผ่ลงเลย
แซ่บอยู่บ่
ป่นเห็ดนางฟ้า
อืม
เฮาหลงตลอดแต่ว่าเห็ดเฟืองไปละ
แซ่บได้เห็นว่า
เห็ดเฟืองอะ
ทางนั้นเขาแล้วไปพาหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วไปสุดหนึ่งแล้ว คอยได้อยากกินนี่เฮ็ดนี่จังหวะ
อืม
ผ่านกินน้ำพวกคนพี่น้อง
เดี๋ยวใช่ไหม
แซ่บแซ่บ
น้องอนนท์อยู่น้ำน้องนัดเด้อพี่น้อง
อืมต้องไป
อยู่น้ำเอื้อยเพิ่น
คลิปนั่นแหละ ไม่ได้หายเลยอยู่คอยอุ้มไปกัน
เพิ่นให้แล้วเด้
เว้ยสองอืม
ขี่รถที่นอนแล้วน้องคะ
เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยให้ปานใด
เด็กเขาเล่นนี่ หู้ได้อานนท์ไม่ได้สอบ
อ้าวโอ้เพียงอ่ะ
ปลาปลา
อ้าว
ปลา
ฮะ
ยิบกันนอกแล้ว
กินของเอื้อย
ไปหนึ่งก่อนหลับหนึ่ง
แซ่บพี่น้องเลย
เหนียวแล้ว โจกมันว่าเอ้าอีหยังวะเปียก
เงียบสิเอื้อยป่ะ
ๆอย่าสิมึงนอนติดเตียงเหรอเนาะ
พึ่งน้องเรื่อยๆน้องล้มมาแล้ว แล้วแล้วคลิปมัน มาแล้วแล้วจะไปนอน กินข้าวแล้วไปยกหนึ่งแล้ว
อ่ะหนึ่งหมื่น อืมบอกพี่ช้างแล้วนะคะ
ปลาปลาปลา
มีแต่เสียงน้องนนท์
อยู่กับเอื้อยมันเอื้อยก็อยู่
สงสัยยัน ว่างนอนกับมึงหมด น้องทำนี่หน่อยนอนเนาะสิบเอ็ดสองโมง นอนแล้ว จับน้องนี่ได้ลูก น้องขาน้องเจ้าก่อน อุ้มแล้วอุ้มน้องแล้วเอาแรงหน่อย
เบอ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 
อยากนอนแล้วสำนีแล้วพอเวลาแล้ว
อืมแม่นอยู่
อาบน้ำอาบในเอานมไปกินแล้วก็รับแล้วเนี่ยนะ
ฝึกให้นอนตอนเที่ยงบ่อยากให้นอนอันตอนค่ำนะ
อืมดีเลย
ก็นอนตอนค่ำเขาตื่นมาแล้วก็แอบ
นอนเวลาอย่างไรมันดีเด็กน้อยครับ
นอนดึกได้บ่เนี่ย
อืมคันหัวแรงอะไม่ต้องให้มันนอนหัวแรงครับ
ว่านี่นอนอันเก้าโมงอันนอน
อืม
พอตื่นค่ำเด้
อืม
ตื่นจนอัน
นอนหัวแรง
อืม
อืม
นอนเก้าโมงอ้าวบ่นอนจักเทื่อ
อืมนอนเหมือนกัน
ถ้านอนแปดโมง
ว่าสิฝึกให้มันนอนนอนตอนเที่ยง
เร็วเลย
ไม่ได้หาพ่อหาแม่
เอ๊ะ
แอะแอะเลยหอมแดงบ่ใช่
ใส่หอมแดง
ต้นเลยบริกินก็เลยสุดอยาก
อ๋อเขาก็
วิทย์
อืม
โดนโดน
ว่าอัน
ไม่ค่อยเห็นกินจังจ้ะ
วิทย์ว่าอันสิแกงว่ะมันคืออยากป่น
อืมมันจะใส่มะเขือจังเลยหนึ่งเนาะแล้วก็เพิ่มเพิ่ม
เป็น
ตำนี้ก็รู้นะอาหารเขาเนาะ
เด้อพี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บขนาด
อืม
บอกอีช่าง
รับเลยอยากนอนเนาะ
มันจะเสียง
อยากนอนแบบนี้
ยังหมดเลยไปจะนอนแล้วบ่
กินข้าวแล้วก็สิมาซอยพอวันพี่น้องตอนเย็นมื้อนี้ไกลกว่าเก่า
ชวนนะเขาเอาเอาไม่ต้องโยนเขาเก็บขาไปชวนตอนเขาเขาอันเขานั่นไปเห็นหลังคาได้เขามาแต่เท่าไม่เขาก็ได้
โอ้ย
เพิ่งคั่วบ่
มุงคนครัวทางอ่ะ
ราคาคั่ว
แม่แล้วเนาะมันแดดแล้วเนาะเริ่มแดดแล้ว
ร้อนขนาดไหนอืม
ยืนยืนยืนจะอยากยืนจะอยากนั่ง
ของน้องก็ดีได้น้องนัดเลย
ลงโฆษณาก่อน
นะนะไปซื้ออะไรนะบอกว่าเห็ดไปกินข้าวเพลนปล่อยปลาเนี่ยยังปลาเพลนปล่อยปลามากินน้ำกันอ่ะไม่ชอบครับซื้อของส่งเรื่องมะขามก่อนครับหนังหรอกแก่ก็ครับไปสู่เขากินเขาแห้งกันครับมะขามเต็มตัวซื้อมาน้องมิ้งเนาะนี่นะครับ
แม่ซื้อมาแนวนะอ้าวมะขามตัวบักใหญ่
อันนั้นเนอะเห็ดใส่ขวดนี่อันน้ำปลาแดกขวดนั้นมันแสบนะ
นัวค่ะ
อืมมันแบบนะเคยเป็นจานถ้วยในรถถ้วยอันหนึ่งอืมของย่าง
อืม
ใส่ขวดมาแล้วก็ลากมะขามมาวาง
แล้วเนาะ
แล้วก็นั่งกินแล้วมันเพลนนะเอาเพลนนะกินพี่เขาเพลนนะก้อยปลา ตามมาก่อน
อืม
เอาอุ้มน้องอยู่ดิน้องอยู่ดินัด
ว้าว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  อ้าว
นี่กับอะไรสอเนาะ
เหี่ยแล้วเหรอ
เวลาอยากนอน
เหี่ยแล้วเหรอ
นอน
เหี่ยแล้วเหรอ
ลาพี่ลาน้องทำไม
อืม
น้องอนงจากน้องนะ
จ้าพี่น้องคลิปนี้กาขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกุ้งบ่อลาวน้องอนนท์ได้พี่น้องฝากช่องอานนท์รัชชานนท์ได้พี่น้องเด้อ
ฝากด้วยนะจ้าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ช่อง
น้อง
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 นัทพ่อ
นัดพ่อ
นัดพ่อ
วัน
วันแม่
วันแม่
แม่น้อย
น้อยเด้อจ้าพี่น้อง
น้อย
พ่อวันทีเคเอส
น้องนิวทีเคเอส
น้องนิวทีเคเอสจ้าพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆ